ลูกนิมิต คือเครื่องหมายเขาใช้หวายหิวเฮหัน ปิดทองแล้วงามแพลวพัน พระสุวรรณ หุ่มศิลาพุทธศาสนิกชน สร้างกุศล สุดหันษา ต่างประชุม เป็นกลุ่มมา ตั้งศรัทธา ปณิธาน
ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดนาโพตำบลนาโพอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครเริ่ม 11-14 มีนาคม 2566 นี้โดยวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมเวลา 7:29 น.ประกอบพิธีบวงสรวงบูชาฤกษ์ประธานพิธีโดยนางรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและนายปรีชามณีสร้อยนายอำเภอกุสุมาลย์เปิดงานและเปิดให้พุทธศาสนิกชนปิดทองลูกนิมิตเวลา 15 นาฬิกาลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ขอเชิญผู้สนใจลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์เวลา 18 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ 20 นาฬิกาสวดพุทธาภิเษกตลอดคืน
รานาสัมปันโน
12 มีนาคมเวลา 7 นาฬิกาถวายพระทหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทำบุญปิดทองลูกนิมิต 20 นาฬิกาชมหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นบอยศิริชัยแอนอรดีใจเกินร้อยแบบเต็มวงสอดแจ้ง
ขึ้นหอดตลอดเวลาเด้อ คิดถึงแฟนคลับทุกท่านนะฮะ ขอให้เราได้เจอกันบ่อยๆ
เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและพานวมพอดกอดข้างวังเชย
คอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยงานปิดทองฝังลูกนิมิตบัตรราคา150 บาทลุ้นโชคนับแสนอาทิรางวัลที่ 1 รถจักรยานยนต์ 1 รางวัลรางวัลที่ 2 ทองคำ 1 กรัม 10 รางวัลรางวัลที่ 3 ตู้เย็น 2 รางวัลรางวัลที่ 4 ทีวี 32 นิ้ว 2 รางวัลรางวัลที่ 5 รถจักรยานไฟฟ้า 5 รางวัลและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รายได้จากการจำหน่ายมอบให้วัดนาโพทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย วันที่ 13 มีนาคม เวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณร 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร เวลา 13 นาฬิกาแสดงมุทิตาต่อด็อกเตอร์พระครูโพธิสังวรคุณ ในโอกาสสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาพุทธบริหารการศึกษา เวลา 16 นาฬิกาทำพิธีปรงผมนาคและนักเทศน์แลชื่อดัง
มาจันโท ราสา
สู่ขวัญนาคโดยพระประหลัดสินภูริทัตโตวัดหมอนไม้
เอ้ยนึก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 
20 นาฬิกาชมการแสดงโปงลาง 14 มีนาคม เวลา 7 นาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสามเณรเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเจ้าภาพตัดหวายลูกนิมิตเป็นเสร็จพิธีอย่าลืม 11 ถึง 14 มีนาคม 2566 นี้ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตวัดนาโพตำบลนาโพอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร โดย 12 มีนาคม 20 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นบอยศิริชัยแอนอรดีใจเกินร้อยแบบเต็มวงสอดแจ้ง พร้อมรับคูปองลุ้นโชคบัตรคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยบัตรราคา150 บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานหรืออุปสมบทติดต่อสอบถามท่านพระครูโพธิสังวรคุณเจ้าอาวาสวัดนาโพ 0872154542